สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาปิดการขายนะครับเชฟโรเลตโซนิกนะครับอ่าต้องขอบคุณพี่โต้งกับพี่ต้อยด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมขับมาให้ดูที่บิ๊กซีมหาชัยนะครับพี่โต้งก็ได้ลองรถเรียบร้อยแล้วนะครับได้ลองขับเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็สาธิตอะไรทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาสอบถามพี่โต้งกันนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะพี่โต้งครับเออหลังจากได้ลองแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างพี่
ดีครับ เยี่ยม
เยี่ยม
แล้วก
พี่โต้งเอาจริงนะ
็ ครับผมบริการดี
โอ้โห
โอ้สุดยอดครับ
โอ้โหพี่โต้งครับแล้วพี่โต้งก็ดูดูคลิปด้วยใช่ไหม
มั่นใจ ครับผมทุกคลิป
พี่โต้งอย่าลืมอย่าลืมกลับไปดูนี่นะคลิปไอ้ยานอวกาศนะ
ครับผม
โอเคนี่ปิดการขายไปก่อนเมื่อเช้าแล้วนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเอ่อเรื่องราคาเลยพี่โต้งเป็นไงบ้าง
ก็
เหมาะสมไหม
เหมาะสมครับ
นะเพราะว่ารถ standard ก็ราคาแสนต้นๆอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วคันนี้ผมก็จัดทรงลงอะไหล่ไปให้นะครับคือแต่งแบบเรียบร้อยนะครับไม่ได้แต่งแบบสติกเกอร์จ๋าหรือแต่งแบบเจาะเจอนู่นอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเอ่อพี่โต้งเนี่ยเหมาะเลยนะครับแต่งแบบแนวผู้ใหญ่หน่อยนะฮะแล้วก็เอ่อเรื่องการขับขี่ก็เหมาะสมใช่ไหมพี่ใช้ได้
ครับ ใช้ได้ครับ
ขับขี่แต่ว่าขับไม่เร็วเนาะ
ครับก็
อันนี้พี่โต้งก็ยังไม่ชินด้วย
ยังไม่ชินเท่าไหร่
นะฮะไม่ได้จับมาห้าปี
ครับ
นะครับอาจจะต้องไปฝึกฝนนิดนึง
ครับผม
นะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่โต้งนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้รถคันนี้ครับค้ำคูณพี่โต้งนะกับพี่ต้อยนะครับแล้วก็ช่วยหาเงินเข้าบ้านเยอะๆ
ครับผม ครับ
นะครับแล้วขับไปไหนก็ปลอดภัยนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับผมเอาละครับอย่าลืมกดติดตามช่องชอบ้านเอาไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาด คลิปรถมือสองราคาไม่แพงอย่างแน่นอนครับผมกับพี่โต้งลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ